รถขุด Kobelco SK024 คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถขุดขนาดเล็กที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้าง งานเกษตร งานปรับพื้นที่ หรืองานขุดในพื้นที่แคบ ด้วยขนาดที่กระทัดรัดและน้ำหนักประมาณ 2.5 ตันทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกแม้ในพื้นที่จำกัด รถคันนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ ผ่านการใช้งานมาเพียง 3,500 กว่าชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถือว่าใช้งานน้อยมากเมื่อเทียบกับอายุการใช้งานของรถขุดทั่วไป ที่สำคัญมีใบอินวอยถูกต้อง และไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย มั่นใจได้ว่าเป็นรถที่ยังอยู่ในสภาพดี ไม่มีการใช้งานหนักในประเทศมาก่อนสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้เป็นเครื่องดีเซล 3 สูบให้กำลังขับเคลื่อนดีทำงานต่อเนื่องได้ไม่มีสะดุด พร้อมระบบระบายความร้อนที่ดีทำให้สามารถใช้งานได้เป็นเวลานาน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนสูง ตัวเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบ แรงบิดดี ระบบปั๊มแน่น เป็นปั๊มเฟืองคุณภาพสูง แรงดันดีทำให้การทำงานของระบบไฮดรอลิกเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถขุดตักดินและยกของได้อย่างลื่นไหล control เป็นระบบลูกหมาก ควบคุมง่าย ตอบสนองไวทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างสะดวกสบาย คนที่ไม่เคยใช้มาก่อนก็สามารถเรียนรู้การควบคุมได้เร็ว อีกทั้งยังมีระบบเต่ากระต่ายที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัว สามารถปรับความเร็วของการเคลื่อนที่ให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ได้ ช่วงล่างของรถคันนี้เป็นแทร็กยางสภาพเหมือนใหม่ ใช้งานได้ดีบนพื้นถนน พื้นปูน หรือพื้นที่ที่ไม่ต้องการให้เกิดความเสียหาย ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขีดข่วนหรือความเสียหายจากแทร็กเหล็ก อีกทั้งยังช่วยลดแรงกระแทกขณะเคลื่อนที่ทำให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับใบดันดิน ที่ช่วยให้การทำงานสะดวกมากขึ้น สามารถใช้เกลี่ยดินปรับระดับพื้น หรือช่วยพยุงตัวรถให้มั่นคงขณะทำงานในพื้นที่ต่างระดับได้ ตัวรถผ่านการตรวจเช็คระบบทั้งหมดมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก ระบบไฟ ระบบช่วงล่าง และโครงสร้างตัวถัง ทุกจุดได้รับการตรวจสอบและเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนนำมาขาย ทำสีใหม่ทั้งคันให้ดูสวยงามเหมือนใหม่ พร้อมใช้งานทันที ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจ ลูกค้าที่ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปซ่อมเพิ่มเติม ราคาเพียง 225,000 บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับสเปคแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเกษตรกร หรือผู้ที่ต้องการรถขุดไว้ใช้งานส่วนตัว รถคันนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริงและทดลองขับได้ที่บริษัทของเรา พร้อมให้คำปรึกษาและแนะนำรายละเอียดเพิ่มเติม มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ รถขุดสภาพดีแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อย รีบติดต่อก่อนหมดนะครับ